ทักษะการอ้างอิงสารสนเทศ เป็นความสามารถที่สำคัญในกระบวนการเรียนรู้ การวิจัย และการทำงานเชิงวิชาการ ทักษะนี้เกี่ยวข้องกับการค้นหา การประเมิน และการอ้างอิงแหล่งข้อมูลอย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ข้อมูลที่นำมาใช้น่าเชื่อถือและสอดคล้องกับมาตรฐานทางวิชาการ วัตถุประสงค์ของการอ้างอิงสารสนเทศ มีความสำคัญทั้งในแง่ของการสนับสนุนความน่าเชื่อถือของงาน และการเคารพสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. เสริมสร้างความน่าเชื่อถือของผลงาน การอ้างอิงแสดงให้เห็นว่าเนื้อหาที่นำเสนอมีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ สนับสนุนข้อโต้แย้งหรือข้อสรุปในงานเขียนหรือการนำเสนอ 2. แสดงความเคารพต่อเจ้าของผลงาน การอ้างอิงสารสนเทศช่วยให้เจ้าของผลงานหรือผู้สร้างสรรค์ได้รับเครดิตอย่างถูกต้อง แสดงถึงความโปร่งใสและจริยธรรมในการใช้ข้อมูล 3. ป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ ช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาการลอกเลียนแบบ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดทั้งในด้านจริยธรรมและกฎหมาย 4. ช่วยผู้อ่านตรวจสอบและติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ การอ้างอิงแหล่งข้อมูลช่วยให้ผู้อ่านหรือผู้วิจัยสามารถสืบค้นข้อมูลต้นทางได้สะดวก สนับสนุนการต่อยอดความรู้ในงานวิจัยหรือการศึกษา 5. สนับสนุนการจัดระเบียบเนื้อหาในงานเขียน การอ้างอิงช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจแหล่งที่มาของข้อมูลในแต่ละส่วนของเนื้อหา ทำให้โครงสร้างของงานมีความชัดเจนและง่ายต่อการตรวจสอบ 6. สร้างมาตรฐานในงานวิชาการและวิจัย เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิชาการที่มีมาตรฐาน ช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้และการสร้างความรู้ใหม่ เครื่องมือช่วยการเขียนอ้างอิง เป็นตัวช่วยสำคัญที่ช่วยเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว และแม่นยำในการจัดทำอ้างอิง ทั้งในรูปแบบเชิงอรรถและบรรณานุกรม โดยเครื่องมือที่ได้รับความนิยมมีดังนี้ 1. โปรแกรมและซอฟต์แวร์จัดการบรรณานุกรม 2. เว็บไซต์สร้างอ้างอิงออนไลน์ 3. เครื่องมือในตัวโปรแกรมเอกสาร 4. ส่วนเสริม การอ้างอิงในเนื้อหา เป็นวิธีการแสดงแหล่งที่มาของข้อมูล หรือความคิดที่ถูกนำมาใช้ในงานเขียน โดยทำให้ผู้อ่านสามารถทราบได้ทันทีว่าเนื้อหานั้นอ้างอิงมาจากแหล่งใด และช่วยป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์หรือการลอกเลียนแบบ ประเภทของการอ้างอิงในเนื้อหา การอ้างอิงในเนื้อหาอาจแบ่งได้เป็นสองรูปแบบหลัก ตามลักษณะการนำเสนอ 1. การอ้างอิงแบบพรรณนา 2. การอ้างอิงแบบวงเล็บ รูปแบบการอ้างอิงในเนื้อหาตามมาตรฐาน การอ้างอิงในเนื้อหาอาจมีรูปแบบแตกต่างกันตามมาตรฐานที่ใช้มีดังนี้ 1. รูปแบบ APA ลักษณะการเขียน ชื่อผู้แต่ง ปี หรือชื่อผู้แต่ง รูปแบบ MLA ลักษณะการเขียน ชื่อผู้แต่ง เลขหน้า 3. รูปแบบชิคาโก ลักษณะการเขียน ชื่อผู้แต่ง ปี เลขหน้า หลักการสำคัญในการอ้างอิงในเนื้อหา 1. เชื่อมโยงกับบรรณานุกรม 2. ระบุข้อมูลสำคัญให้ครบถ้วน 3. ความสม่ำเสมอในการใช้รูปแบบ 4. ให้เครดิตกับทุกแหล่งที่มา การอ้างอิงท้ายเล่ม คือส่วนที่รวบรวมรายชื่อแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่ถูกนำมาใช้อ้างอิงในงานเขียน เช่น หนังสือ บทความ วารสาร เว็บไซต์ หรือสื่ออื่น ๆ เพื่อให้ผู้อ่านสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้ และแสดงถึงความซื่อสัตย์ทางวิชาการ วัตถุประสงค์ของการอ้างอิงท้ายเล่ม 1. ให้เครดิตแก่เจ้าของข้อมูลหรือผู้แต่ง ช่วยป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์และการลอกเลียนแบบ 2. สนับสนุนความน่าเชื่อถือของงานเขียน แสดงให้เห็นว่าเนื้อหาได้รับการสนับสนุนจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือ 3. ช่วยให้ผู้อ่านสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ผู้อ่านสามารถใช้ข้อมูลท้ายเล่มเพื่อค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อที่สนใจ ส่วนประกอบของการอ้างอิงท้ายเล่ม การอ้างอิงท้ายเล่มประกอบด้วยข้อมูลสำคัญ เช่น 1. ชื่อผู้แต่ง 2. ปีที่พิมพ์ 3. ชื่อผลงาน 4. แหล่งที่มา 5. รายละเอียดเพิ่มเติม เช่น หมายเลขหน้า รูปแบบการอ้างอิงท้ายเล่มที่นิยมใช้ 1. รูปแบบ APA ใช้บ่อยในสาขาสังคมศาสตร์ จิตวิทยา และการศึกษา 2. รูปแบบ MLA นิยมใช้ในสาขามนุษยศาสตร์ เช่น วรรณคดี ประวัติศาสตร์ 3. รูปแบบชิคาโก นิยมใช้ในสาขาประวัติศาสตร์และศิลปศาสตร์ หลักการสำคัญ 1. ความสม่ำเสมอ ใช้รูปแบบเดียวกันตลอดทั้งเอกสาร 2. การจัดเรียงตามลำดับอักษร โดยทั่วไปให้เรียงตามลำดับตัวอักษรของชื่อผู้แต่ง 3. ครบถ้วนและถูกต้อง ข้อมูลที่อ้างอิงต้องมีรายละเอียดเพียงพอให้ผู้อ่านสามารถติดตามแหล่งที่มาได้